เดี๋ยวเราดูฮะแฮชแท็กอันนี้กันเดี๋ยวา โอ้หกพันกว่าโพสต์เลยนะ
เอามาสองล้านนะครับแต่จะบอก
อ๋อนี่ยอกย้อนเหรอพี่
ไม่ได้ยอกย้อนครับ ทำได้ฝ่ายเดียวเหรอหรือว่ายังไง
เอาคิดดีๆนะพี่พรุ่งนี้ผมเรียกพี่ตีได้นะเพราะคนพี่ไม่อยู่เยอะนะพรุ่งเนี้ย ถามตั้มได้นะผม confirm ไว้นะว่าคนพี่ไม่อยู่เยอะนะพี่คิดดีๆพี่พูดใหม่พี่พูดใหม่ เออยังไม่เคยดูอันนี้เลยอ่ะอุ้ย อ้าวเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย ลำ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 
พี่อาจจะรับบทเป็นน้องแต่จริงๆ โอ ซี พี่ก็คือพี่ของแท้ๆของเอง
หึ หึ ขออีกทีสิเหมือนหูจะฟาง
พี่อาจจะรับบทเป็นน้องแต่จริงๆ โอ ซี พี่ก็คือพี่ของแท้ๆของเอง เองไหวน้องชาย เองไหวเสมอ มึงไม่มึงมึงไหวอะเอาง่ายหนวดมึงไหวน้อง
ฮะ ฮะ
ไม่มีใครทำอะไรมึงได้เว้ย เฮ้ยอย่าพี่ อย่า พี่ครับ ผมไปเนี่ย
ไอ้บอลน่ารักนะน้องมันอะน่ารักมากเลยนะเวลาอยู่ผมอะมันเหมือนตัวเล็กตัวน้อยอะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปรับ ไปรับอันนี้กูหน่อยดิไปไปรับสาวกูหน่อย
ทำไมเสียงเหมือนไม่สบายไหนดูหน้าไหนถอดหน้ากากสิเฮ้ย ใส่สร้อยด้วยเหรอสร้อยน่ารัก
กูส่องเลยแหละกูไม่สนอุ้ย กูส่องหมดอะอุ้ย อะฮับฮับยะเอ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 ะยะอา ฮ่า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  เดี๋ยวนะ อือหือหล่อด้วย สัตว์เอ้ย อืม หล่อด้วยไง ผิวแบบเท่ด้วยไง ผิวสวยด้วยไง จะบอกนะที่ผ่านมาสองสามปีอะ มีกล้ามด้วยไง มีกล้ามด้วยไง กูนี่อย่างกับกุ้งแห้ง กุ้งแห้งจะไปเที่ยวไหนกล้ามปูวะ แขนเข้าข้างเดียวรวมขากูสองข้างอ่ะ ขอโทษ แต่ว่า แต่ถ้าได้มวยกันอะนะ แต่ถ้าได้มวยกันอะนะ ผมบอกเลยนะ แต่ถ้าได้มวยขึ้นมา ถ้าอยู่ในสนามแบบลุมพินีอะนะ ถ้าได้ใส่นวมมาแล้วก็ กูไม่ไปอยู่แล้วแน่นอน ไม่ใช่ว่าจะอวดเก่งหรือว่าอะไร กูไม่ไป ไปให้เจ็บตัวทำไมอะเอออ้าว <laughs> เอาใครจะไปเจ็บตัวอ้าวเฮ้ยหนีนี่น้องตัวขยายขนาดนี้คุณจะไปสู้มันไหมล่ะ โอ้โห น้องพี่ไม่ใช่คนถ่ายพี่ไม่ใช่คนท้องโบ สู้อีซี่พาสวยวิลลี่ต้องงั้นไอ้วิลลี่เดี๋ยวฝากหน่อยนะเดี๋ยววะเดี๋ยวเดี๋ยวเองเคลียร์หน่อยนะ เดี๋ยวเคลียร์คนนี้หน่อยนะเดี๋ยว เคลียร์หน่อยนะโอ้โหหล่อจัดเลยว่ะมุมนี้มันหล่อเกินไปเปล่าวะเฮ้ยกูว่าแม่งหล่อเกินว่ะไอ้วางมวยกูหน่อยว่ามีใครอยากวางมวยปะ ฮัลโหลมีใครพร้อมวางมวยผมปะ คนในแก๊งอะเอาตัวให้กูหน่อยดิชีวิตจริงอะ เอาตัวให้กูหน่อยมีใครวางมวยหน่อยเว้ย <laughs> ตัวเอ้ยเออมีไข่ไอ้ไข่เล่นกล้ามไอ้ไข่น้องเดี๋ยวพี่ฝากหน่อยน้องชายใช่ปะ เดี๋ยวพี่ฝากหน่อยนะเดี๋ยวขอเน้นเน้นตรงแบบที่หล่อๆเอาตรงหล่อๆเอาเดี๋ยวเอาตรงที่หล่อๆก่อนเลยนะน้องเอาแบบตรงจุดที่ถ่ายแล้วหล่ออะ เออเวลาถ่ายรูปจากลงเวทีได้ไม่หล่อไง โอเคเนาะ สัตว์เริ่มที่ทำเคี้ยเลยเนี่ยเฮ้ย ไอ้สุพัฒน์ได้ป่ะเดี๋ยวไปตามไอ้สุพัฒน์ได้ป่ะไอ้สุพัฒน์กับไอ้จุกได้ป่ะเอาเป็นไอ้สุพัฒน์กับไอ้จุกได้ป่ะ ไอ้สุพัฒน์นี่เหมือนจะเป็นนักมวยเก่านะไอ้สุพัฒน์อะได้ป่ะ เป็นไอ้น้องสุพัฒน์ได้ป่ะไอ้ไอ้หัวเสือผมอะได้ป่ะ ไอ้หัวเสือได้ป่ะ เดี๋ยวเอาไอ้สุพัฒน์ไก่ไข่สองคน สองคนนี้พอ เหมือนจะวางมวยให้ผมด้วยตัวนี้ออกตัวให้ผมด้วย <laughs> เตะที่หักเลย
Connected. User was moved out of your channel.
เดี๋ยวจ้าที่จุกหนึ่ง เอ้ยจุกจริงจังเกินเฮียเล่นเกมจริงจังไปเปิดหูหน่อยเว้ยจริงจังเกินน้องอ้าวจุกเอ้ยอ้าว เออจุกเอ้ยอ้าวตู้ไม่ได้อยู่ดีคือ จุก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 ไอเด็กเหี้ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พัดไก่ฟิกนะสองคนนะไอพัดไก่ฟิกนี่น่าจะแบบรวมกันสองคนน้ำหนักน่าจะได้ได้อยู่ครับได้อยู่น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบได้อยู่ คนนี้ <laughs> คนเดียวน่าจะเจ็ดสิบนะครับ แต่สี่สิบห้าสิบได้อยู่ผมว่าได้อยู่พอไปได้อยู่สี่สิบห้าสิบสองคนรวมกัน ได้อยู่นะเอาจริงอะ ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ อุ้ย นี่ต้องน่าได้อยู่นะเอาจริงอะได้อยู่นะ เดี๋ยวเราไปหาคนอื่นต่อครับมีมีใครมีมีใครปะมีใครให้เราส่องปะสาวๆอะ เดี๋ยวเราไป ดูนี้ต่อดีกว่า โอ้โหอันนี้ตอนรวมตัวกันเลยนี่หว่า
แต่ปีที่แล้วเราปะทะกันหนักหนักมาก
นี่เหนื่อยไหมผมถามจริง
เหนื่อยดิพี่ทำไงได้ พี่รู้ไหมตอนที่แจ็คมา คือแบบเฟซบุ๊กตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีคือตี
เออ
อ่าคืออะไรคืออะไรพี่เกตพี่ พี่เกตพี่ชาย คือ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 
ตลอดจะตีแบบต้องเตรียมพร้อมตลอดอ่ะ
อ่า
คือแบบต้องพร้อมตลอดตอนที่แจ็คอยู่อ่ะจะตีแบบ
คือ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  พบเท้าครับเนี่ยมาละ ครับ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 จ้ะจ้ะอ่ะ ไม่มีนะอันนี้ไม่มี มีอะไรแบบ มีอะไรแบบเฟี้ยวๆปะ เฮ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี ไหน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 คนไหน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  เฮ้ยเดี๋ยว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 นะ เริ่มจากนี้แล้วกัน อยู่เยื่องอยู่เยื่องนะแบบนี้อันนี้อันนี้อ่อนเขาเลิกเล่นไปแล้ว อยู่เยื่องนะแบบนี้อยู่เยื่อง
ปีนี้ทำตัวส้นตีนใส่ใครก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ตั้ง
เอ้ย ขอโทษครับเอ้ยขออนุญาตนะครับผมใครที่ เห็นนะครับอาจจะเป็นเห็นหลังจากตรงนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผม เฮ้ยน้องไม่มันไม่มีเลยเหรอเฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยแฮชแท็กเอ้าเฮ้ย ทำไมกูไม่เห็นเนี่ยมันมันเลื่อนลงไม่ได้แล้วเนี่ยอ้าว อุ้ยมาแล้ว เอ้ามันสุดแค่นี้เหรอ อืมอยู่เยื่อง อยู่เยื่องนะแบบนี้อยู่เยื่องนี่ดีกว่า นี่ของจริงอยู่นี่ปะประชุมเมืองปั๊บฮับฮับฮับปั๊บปั๊บฮับปั๊บปั๊บป๊บปั๊บโจะจะฮึบโจะเจะโอ้โอ้ชิต เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้โหลั่นจัด ปะปะโจะโจะฮึบฮึบโกโจะโจะฮึบฮึบฮึบเฮ้อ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  อืม เนี่ยเนี่ยเฮ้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 ยอ้าว เฮ้ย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  นี่โอ้โหแท็กไอ้กินไว้ก่อนเลย อืม อยู่เยื่อง อยู่เยื่องนะผมแบบนี้อยู่เยื่องฮะ ไหนดูโปโลนี่มันมีไฮไลท์บ้างวะ ไฮไลท์มันอยู่ไหนวะไอโปโล อยู่เยื่องนะอยู่เยื่อง แต่ว่าโฮปทาวนี่เด็กรังสิตเยอะนะครับ เด็กมอธรรมศาสตร์เด็กมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับก็พอมีบ้างนะครับผมใคร สนใจก็นะครับก็สอบไปเข้ามาเล่นจีบเองนะครับผมจะไปจีบเขาข้างนอกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับผมอยู่ที่ความสมัครใจของทั้งสองฝ่าย อยู่เยื่อง ไม่มีไฮไลท์เหรอ น้องทั้งนั้นเหรอ เรื่องจริงสวยสวยน้องจริงป่ะน้องอันนี้อันนี้จริงป่ะน้องอันนี้จริงป่ะน้องจริงป่ะเพราะพี่ผ่านตาผ่านผ่านผ่านตามาพี่ก็เห็นบ้างละ เด็กธรรมศาสตร์รังสิตอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีนะครับ สาวๆมาอีกยี่สิบคนนะผม เอ้ยโปโลมันสวยขึ้นนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ เออว่ะสวยจริงว่ะเดี๋ยวนี้เอ้ยน่ารักนะเนี่ย เอ้ามึงมีแฝดด้วยเหรอเดี๋ยวนี้เออหน้าตาน่ารักดีนะน้อง เออได้ว่ะ ครับผม คือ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  เดี๋ยวไปดูไอ้ไอ้ไอ้นี่เดี๋ยวาไอ้น้องพีป่ะน้องพีน้องพีวิลลี่ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีเอ้ยไม่มี วิลลี่ไม่มีเลยเฮ้ย เอแซ เอ้ยนี่ไง อ๋อมันมันไม่โชว์มันอ๋อเฮียวิลลี่เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย เฮ้ยมึงหล่ออยู่เนี่ยปากมึงแดงยังวะเดี๋ยวนี้ เอ้ยมึงตามเทเอ้ยนี่ต้องแฮชแท็กนี้ป่ะต้องแฮชแท็กนี้ป่ะ แฮชแท็กนี้ต้องแฮชแท็กนี้ มาแล้ว โอ้แบบเฮ้ยเอ้าไม่มีเหรอ พอละไม่ดูละ วินวินลี่
อันเนี้ยรถใคร
เออว่ะฝรั่งมาเลย
อัน อันนี้รถพี่
เสื้อตัวนี้ของใคร
เสื้อของพี่
แล้วหนูอะของใคร
หนูก็ของพี่
มึงหล่อเนี่ยเอาจริงอะน้อง เดีย
คุณชื่ออะไรเนี่ย คุณหัวน้ำตาล
เอาชื่อเบค่ะ
เอาเออเออเอ๊ะเขาชื่อเบอะไรครับ คุณว่า คุณเบครับ
คะ
มีอะไรทำไหม
รอ รองานอยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็ว่าง
โอ้โห วิลลี่ นี่เหรอ อืมก็ไปขยันใส่แฮชแท็กนอ